เอาละครับ กลับมาอีกครั้งกับ War Thunder นะครับ วันนี้คอนเทนต์ในวันนี้ก็คือผมจะมาเล่นเครื่องบินนะครับผม ตัวนี้นะครับใช้ปืน เจ็ดสิบห้า มิลอ่ะเฮ้ยผมชอบแบบนี้มากเลย ไปรอดูกันว่าได้หรือเปล่า ก็เริ่มได้เลยก็คือเอารถถังคันนี้ไปยึดธงให้ได้ก็ก็จะมีแต้มพอที่จะขับเครื่องบินทั้งสองลำนี้ได้เลยนะครับ แค่ยึดธงได้นะครับ เพราะว่าแต้มมันขาดอีกแค่ ร้อยกว่าๆร้อยสามสิบประมาณนี้นะครับร้อยยี่สิบอ่ะร้อยยี่สิบเป๊ะๆเลย ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ A จุดที่ผมเราจะเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ว่ามันโล่งพอดีด้วยแหละ ตอนนี้บอกเลยว่าทีมเราค่อนข้างที่จะดีนะ เพราะว่าเรายิงสามธงได้เลยนะ แต่เหมือนจุด A เราจะถูกยึดแฮะ ต้องการ เอาปืนใหญ่ไปยิงมัน กดดันมันเข้าไว้อะ เป็นสปอร์ตเราอยู่ในธงเช็คก่อน ไม่มีมีมี เฮ้ยเฮ้ยติดเสา โอ้โธ่เอ้ยจะเอ๋ อือหนึ่งดอก ถอยไหมโอเคไม่ถอยนะครับ เอ๊ะระเบิด โอเค ใช่ไหมอ่ะมีอีกมีอีกนี่ไง ไม่ให้หนี เฮ้ยมันหนีได้วะ ยิงปืนก่อนเลยเรียบร้อยไม่เข้า เรียบร้อยเลยเงี้ยตัดดิ ตัดปืนมันครับ เอ้ยแค่นี้ก็สบายแล้ว เค บี ทู ไม่มีอะไรมาก ก็คนขับละกัน โดนนะแต่เหมือนจะขับซ้ายปะ ซ้ายเหรอโอ้กดเลย แหมน่าเสียดาย เรายังได้ครับเราได้แต้มมากพอที่จะขับเครื่องบินละ เดี๋ยวขอยึดธงก่อนไหนก็มาถึงธงละ อ่าไม่น่ามีแล้วเนาะ ทำในธงแล้วตอนนี้ แต่เอ้ยเหมือนเหมือนข้างหน้าเราจะมีเพื่อนตาย เดี๋ยวรอดักสักหน่อยก่อนแล้วกันเผื่อมันจะมีรถมา ดักอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองซ้ายมองขวาด้วย เราไม่รู้ว่ามันจะมาตรงไหน มาได้รอบทิศครับตรงนี้ เสียงเหมือนอยู่ขวา ไม่ใช่ขวาแต่เป็นข้างหลัง เห็นแล้วเห็นแล้ว อือ พยายามหันไปอย่างเชื่องช้ามันเห็นเราแล้วหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า โอเคมันผ่านผ่าน ยัดไปหนึ่งดอกเต็มเต็ม คนโหลดมันตาย เออเฮ้ยไม่ทันเนี่ยเจอสามคัน เราโดนยิงจากด้านหน้านะครับซึ่งเรายิงด้านหลังอยู่ก็เรียบร้อย ไปสวรรค์อ่ะ โอเคมาครับลำแรกเลยครับผม มาแล้วกับน้องดุ้นของเราดุ้นเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรมาแล้ว ไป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 มาดูกันจะได้สักลำไหม ลำรถถังต้องเรียกเป็นคันสิ สักคันไหมอ่า มามามา เราต้องเช็คด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องบินเราค่อนข้างช้าแล้ว บอกเลยว่าถ้าเราโดน dogfight เมื่อไหร่เราตายทันทีนะครับผม ต้องถามหาความอยู่รอดเลยเพราะคุณรอดยากมาก <laughs> เอ่อทางซ้ายทางซ้ายหวังว่าเขาจะไม่มาหาเรานะ อย่ามาหาผมเลย โอเคเราใกล้จุดปะทะแล้วครับผมหาเหยื่อเลย หาเหยื่อหาเหยื่อ เราเจอแล้วเจอแล้วจุด A จุด A ไม่เห็นนะโอเคไปละโอเคละ เอง แหมสวยสวยสวย ยัดไปหนึ่งดอกไม่โดนครับ ดักหน้าไปเรียบร้อย <laughs> ได้แล้วหนึ่ง นี่ก็เช็คอีกรอบหนึ่ง เขายังไฟกันอยู่ เราไม่ควรเอาไปไฟกับเขานะเพราะปืนมันมีแค่นี้เออมีไอ้ดุนอันนึงแล้วก็เจ็ดมิล ซึ่งมันเบานะผม โอกาสที่จะยิงแล้วตกเนี่ยน้อยมากและอย่างเราค่อนข้างจะกลับลำกว้างตีวงกว้างมากนะครับ เดี๋ยวกลับไปจุด A อีกรอบนึง เห็นละทางขวาทางขวาดีกว่าเนาะ นี่ ดักหน้าไป โดน เอาไปอีกโดน แต่ไม่ตายแฮะ กลับลำครับตั้งลำมาใหม่ เช็คหลังอีกรอบนึง นี่หนึ่งลำหนึ่งลำ ลำเดิมปะลำเดิมเนาะ โอเคเหมือนจะมีลำเดียวตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ โอเคมีลำเดียว น่าจะกลับลำได้ละ กลับมา อ๋อ เอาละหาเป้าหมาย นี่ไงขับอยู่ข้างล่างสองคัน อ่าแย่ละ ต้องรีบแล้วครับ ยัดไปหนึ่งดอกเรียบร้อย หนึ่งดอกเรียบร้อย หนึ่งดอกโอ้ยไม่ตาย <laughs> โดนไปสองแต่ไม่ตาย โอเคเขายังไม่ไม่สนใจเรา อุ้ยอุ้ย โอ้ใกล้มากใกล้มากโอกาสตกเราสูง อย่าอย่าอย่าโดนอย่าโดน อย่าโดน โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว สะดุ้งเลยทีเดียว ซ้ายผมเห็นซ้ายนี่ไง อื้อ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ธงเราไม่ปลอดภัยแล้วครับเอียงแล้ว <laughs> ก็ยังได้อยู่นะอีกสักสองลูก โอเคลองดูลองดู ต้องเสี่ยงกันหน่อยแล้ว เดี๋ยวลำบากนิดนึงนะครับตอนนี้ อย่างที่เราช้าลงด้วย เพื่อ จะ ขออีกสักคันน่ะขอคุ้มหน่อย ได้ไหมเนี่ย น่าได้ โครงรถโครงเครื่องบินเราหนักเกินไป ไม่ใช่โครงดิมันพังมันพังโครงมันพัง ยิงไปเลยหนึ่งดอกไม่โดน หนึ่งดอกไม่โดนไปเลยอ่า เออเออยังได้อยู่ ขอบินตรงๆก่อนแล้วกัน พักเครื่องเดี๋ยวเพราะเครื่องร้อนนะตอนนี้เครื่องร้อนเดี๋ยวมันจะแย่เอา ตอนนี้เรายังไม่เห็น ศัตรูนะแต่ว่าจะเป็นเครื่องบินอ่ะ เรายังบินสบายอยู่ รออุณหภูมิเครื่องมันเย็นลงก่อน เราน่าจะบวกต่อได้สบายๆแหละ ทุกอย่างคือความเร็วเราเริ่มน้อยด้วยแล้วแหละ ถ้าเราเพราะมันต้องเร่งเครื่องตลอดนะครับ ถ้าเราไม่เร่งเครื่องตลอดนี่ มันจะบินช้าครับ แต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันบอกเลยว่ามันช้ามากมันขึ้นแจ้งเตือนแล้วอะ กันนะ อุณหภูมิน้ำมันมัน สูงครับเดี๋ยวมันจะแย่ ต้องเลี้ยงเลี้ยงนี้แหละ รอจนมันแบบปกติสักนิดหน่อยแล้วค่อยกลับไปยิงต่อก็ได้ครับผม เดี๋ยวแบบนี้ต้องใจเย็นนิด โอเค เร่งเครื่องครับ เพื่อจะทำความเร็วให้ได้เยอะๆไปก่อนสักสามร้อยกำลังดีอ่ะ เหยื่อหาเหยื่อก่อน ก็พยายามไม่อยากไปบ้านเขาเท่าไหร่อ่ะบ้านเขามีรถถังสอยแล้วอ่ะซึ่งอันตราย ช้าๆอย่างนี้อันตรายแน่ๆ ผมมีสองจุดคือจุด B กับจุด C เอาสองจุดนี้แหละ ผมเห็นคันหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่ซาก ตัดก็ เป็นซาก โอ้ ตายเถอะอย่านะอย่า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  เออไปยิงแล้วโอ้โอ้โอ้ปีกแป๊บไปแล้ว เอาถังยิงแล้วคันไหนก็ได้ ไม่มี ไม่มี อ่างั้นเราเข้าเข้าไอ้รถสอยเลยแล้วกันเพราะว่าโอกาสรอดเราต่ำละ นี่นี่นี่ได้ละ ยิงไปหนึ่งดอกเป๊ะให้ ขออีกลูกนึง ลูกนึง เฮ้ยไม่ได้เอ ตกเรียบร้อย เอาละกลับไปอีกเกมนึงนะครับหลังจากเกมที่แล้วนี่แหม บุกกันมันเลย ผมผมว่าเครื่องบินมันสนุก เพราะว่าเรายิงได้เยอะนะ สนุกมากนะครับผมลองลองดูลองดูลองลองเอ่อปั้นเครื่องบินมายิงดู อ่าเสียยังอยู่ซ้ายอยู่ ควรจะเสียเอานะตอนนี้ถ้าเราไม่เห็นตัว โอเคน่าจะตายละ อีกเปล่า ไม่มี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 จากในแมปนะ แต่ก็พังแล้วด้วย โดนปืนใหญ่ครับ โอเค ปิดหน้าหน่อยเดี๋ยวเราจะตาย ขวา ขวาไม่มี เดินหน้าไป เช็ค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 หลายๆรอบครับผมเพราะว่าไม่งั้นเราเจอยิงตอนไหนก็ได้นะ ข้างหน้าเราอะ ถ้าเราไปเยอะเราจะโดนไหมวะ ผมระแวงซ้ายมากเลยเพราะว่าเราอยู่ตรงกลางไง ตรงกลางระหว่างซ้ายกับขวา เลยดูอันตราย ว่าในธง ในธงมีแน่ นี่ไง เปี้ยงเข้าไปหนึ่งดอก เออได้หนึ่งครับ นี่เหรอ หน้าดีกว่า โอเคเพื่อนหยิบมาให้ละ นี่ไง เค บี ทู เราหันเร็วๆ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 เร็วเร็วอุ้ยอ้าวไม่โดน <laughs> แย่ละแย่ละ แย่ละแย่ละ เร็วๆหันเร็วๆหันเร็วๆก่อนทำยิงเรา เออไง ไม่โดน เล็ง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  เอเบสมองไม่เห็นเออโดนแล้วโดนแล้ว เออขอที่ปืนเรียบร้อย ยัดเข้าไปโอ้ยไม่เข้าอะไรวะเนี่ยไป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  เออ ปาควันปาควันเผื่อรอดระเบิดลง รอดไหมวะไปหลังเร็วเออ อีกลูกนึง เออไม่โดนไม่โดนถอยไปอีก ลูกนึง อ่าเสียไม่เป็นใจเลย โอเครอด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  ยังรอดเว้ย ตื่นเต้นจัด โอเค น่าจะซ่อมได้ พอในรูปไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เออ รอดได้ยังไงก็ไม่รู้เออนี่ไงปิ้วเบะ หาแล้ว
Surprise, motherfucker.
เออโอ้โหเรียบร้อย ยัดเข้าหน้าเต็มเต็มพัวก็ให้ตาย เอาละ ถึงเวลาที่เรารอคอย เครื่องบินยังไงล่ะเขาไล่ใคร ดัง เรียบร้อย เออว่ะข้างหน้าเรามีไหมอ่ะ ตกด้วยสิ มองไม่ได้มองไม่เห็น ภาวนาไม่มีละกัน <laughs> หาเหยื่อดีกว่า โอ้มองไม่เห็นกันนี่เราอ่ะ แต่ทัดแย่มาก มองไม่เห็น ตั้งหลักใหม่ หาเพื่อนก่อนเลยผมเห็นเครื่องบินลำหนึ่ง กำลังมาทางผม ให้ตั้งหลักหาเพื่อนเลย ตามมาหรือเปล่า ไหนแล้ววะผมเห็นลำหนึ่งจริงๆ ฟ้าเหรอ โอเคคิดว่าน่าจะปลอดภัยละเพื่อนมาคอยคุ้มกันให้แล้ว สองกิโล กับบนหัวเรา กลับไปหาเหยื่อ ไงกำลังยิงกันเลย มามามาเดี๋ยวเติมไฟให้ ขอเห็นตัวชัดๆดีกว่านี่โล่งกว่า อยู่ไปแล้วไม่เขาให้ ไปอีกลูกนึงเรียบร้อยเข้าแต่ไม่ตาย ออกไปทางขวา ตั้งลำก่อน ตั้งลำมาใหม่ เสียงไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ มาแล้วทางซ้าย รถ โอเคโชคดีที่เป็นรถแล้วกันมาแล้วจ้า ขอเหยื่อหน่อย ไม่เห็นแฮะเอ้ยนี่ไงเจอละ เค บี ทู จิ้วไปหนึ่งดอก โดน หนึ่งดอกตาย ปุ้งก็ให้ แต่เออเออน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว โอ้ยชิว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  จากบ้านแฮะ คันอยู่ตรงนี้แล้วก็บนเขา เดี๋ยวบนเขาละกัน ตั้งลำก่อน พักเครื่องด้วยเพราะเครื่องมันน่าจะร้อน ในเร็วๆนี้ มา เป็นเครื่อง อืม ป่าป่า โอเคตั้งลำได้แล้ว ตัวล่างแล้วกัน ถ้าตัวบนเขาไม่ค่อยโผล่เอ้ยบนเขายังอยู่ ก็มีอีกคันอยู่ต่ำๆ ตัวบนเขาดีกว่า เป๊ะไปหนึ่งดอกเรียบร้อย
The enemy controls most of the strategic zones.
กลับกลับ กลับลำกลับลำ อ่า มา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 ไม่ความเร็ว อืม ถ้าต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบจะคุมยากมากนะครับ อ่าตั้งลำได้ละ โอ้ เดี๋ยวละเราต้องรีบยิง
Attack the B point.
ปรึกปรึกปรึก
Refuse!
โดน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 
We no longer have the advantage.
ปรึกปรึกปรึก ปรึก เป้ง ปรึก เป้ง เป้ง เป้งไอ้โดนทีสิวะ เป้งเฮ้ย เป้ง เอ้ย เอ้ย
Attention to the map.
พังสักที เกี่ยวกระดาษร่วงหมดแล้ว เรียบร้อยในสุดโอ้กว่าจะพัง เออไม่นะมีอีกลำหนึ่ง ลูกหมด โอ้แย่แล้วไม่ได้อยู่ได้อยู่ตามมัน เรามีปืนกล รัก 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 เถอะกลับบ้านเราไม่มีลูกละ บ้านเราทางขวา เอามายิงเครื่องบินไม่โดนสักลูกเลย ยิงอย่างยากเลย บ้านกลับบ้าน ขอให้ลงจอดโดยสวัสดิภาพครับ อะไรเสร็จ เออเหลือสัก เอาล้อลง เฮ้ยเชี่ยเอาล้อลงช้าไปเปล่าวะ
Attention to the designated grid square!
ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะเสร็จพอดี แอบ เอาเลยถึงพื้นแล้วแอบเบรก อย่าหน้าคว่ำขอร้อง ค่อยแตะค่อยแตะอย่าหน้าคว่ำ <laughs> สะบัดสะบัด เออโอ้ยเบรก perfect เออ <laughs> โอเค คำว่า perfect ไม่มีอยู่จริง ไม่ได้ไปหักเลยอ่ะถ้าไม่หักเลี้ยวก็รอดแล้วเนี่ย เออมาเสียค่าซ่อมอีก โอเครอ เอาแล้วครับ พร้อมละพร้อมละพร้อมละ มาต่อกันเลย รอบนี้เติมพร้อมทุกอย่างพร้อม หวังว่าเราจะไม่เจอเครื่องบินนะเพราะว่านี่มันก็กลางเกมจะท้ายเกมแล้วอ่ะ กลัวว่ามันเขาจะเอาเครื่องบินมาเยอะด้วยไง รอครับรอไปต่อกัน อันนี้ก็ค่อยๆเลี้ยงความเร็วจนกว่าจะไปถึงบ้านเขายิงไปสูงสักห้าร้อยเมตรก็พอได้แล้วครับพอจะยิงได้แล้วอาจจะได้มุมยิงพอดีด้วยแหละองศาดีในการเจาะรถถัง ที สามสิบสี่ เป็นอย่างมาก แต่ก็เน้นสูงไว้ก่อนเพื่อได้ยิงซ้ำได้หลายๆลูกนะครับผม ว่าจุด A น่าจะมี อ่าดูซิ ไหนกันเอ่ย บอกเครื่อง เดี๋ยวเราจะโฉบหัวลงไป ความเร็วก็จะขึ้นมาแต่ควันเยอะมากเลยครับบังไปหมดเลย เนี่ย ไปตามเพื่อนครับ เพื่อนติ๊กแล้วก็ไปตรงนั้น ไหนขอดูหน่อยสิ เป้งไปแล้วเรียบร้อยโดนโดน ติดเครื่อง ไปทางขวา จะกลับลำมาใหม่เราต้องยิงจากด้านข้างไม่ให้โดนเพื่อน <laughs> โดนเพื่อนแต้มติดลบ ศัตรูเนี่ยนัดเดียวไม่พังหรอกครับแต่ถ้าโดนเพื่อนส่วนใหญ่แล้วจะนัดเดียวพังนะแต่ที่ผมเคยลองมา คือมันไปซ้อนกันอย่างนี้แหละชนกันอย่างนี้แหละ แล้วผมก็ไปยิงช่วยไงอยากใจอยากช่วยแต่พอยิงไปโดนเท่านั้นแหละเรียบร้อยครับเพื่อน นัดเดียวแตก <laughs>
Attention to the designated grid square.
มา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  น่าจะยังอยู่ที่เดิม แต่ผมมองไม่เห็นเนี่ย จ้องตาจะไปอยู่ในกับจอแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลย นี่เหรอ
Most of the zones are taken by the enemy.
อือ โอเคใช่ <laughs> อะไรผ่านหน้า เฮ้ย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  ไอจะไปไหนก็ไปไปไม่ต้องมาตามกู ไป อ่าไอ้ เฮ้ยเครื่องบินกูยังเปราะบางอยู่ <laughs> หางขาด <laughs> หางกุดเลยกู ยังพอยิงได้ไหมเนี่ย โหเลี้ยวลำบากมากเลยว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว กลับบ้านว่ะ เฮ้ยผู้ยิงได้ลูกสองลูกเองกลับบ้านอีกแล้ว เอียงซ้ายไม่ได้แล้วนะตอนนี้ จะเอียงซ้ายก็คือเอียงทั้งลำอ่ะ เราต้องรีบเอียงแต่ตอนนี้เพราะเราต้องไปตั้งลำขวาอีก ให้มันเป็นทาง เดียวกับรันเวย์ อ้าวเกือบเก็บซะก่อนเฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยถึงแม้จะแพ้ก็เถอะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า